เครื่องเงินภาชนะต่างๆที่เป็นเงินดำขนาดนี้ครับเราจะมีวิธีการล้างอย่างไรในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำวิธีการล้างเครื่องเงินทุกชนิดด้วยเจ้าสิ่งนี้กันเลยครับสบู่นกแก้วหรือสบู่ทุกชนิดล้างเครื่องเงินให้เงางามใสกลับมาใกล้เคียงกับของเดิมได้เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ วิธีการล้างเครื่องเงินด้วยสบู่เราจะเตรียมน้ำใส่ภาชนะไว้ครับแล้วนำสบู่ มาตัดแบบนี้เป็นชิ้นส่วนเล็กๆก่อนครับ ใครมีเศษสบู่ก็ใช้ได้นะครับ ทำแบบผมเลยครับเครื่องเงินจะสะอาดและขาวขึ้นครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะนำสบู่ไปถูในน้ำเลยครับ เสร็จแล้วเรานำเครื่องเงินลงไปใส่เลยครับ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟหรือนำไปต้มครับ เรานำมาตั้งไฟไว้จนกว่าน้ำจะเดือดครับ หลังจากที่เราตั้งน้ำที่เราผสมด้วยสบู่จนเดือดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ขาวขึ้นเยอะเลยเห็นไหมครับเครื่องเงินของเรา เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็รอให้น้ำเย็นก่อนนะครับ เราจะมาทำการต่อครับ ตอนนี้น้ำหายร้อนแล้วครับเราจะกลับมาดูเครื่องเงินที่เราต้มไว้ครับ โอ้โหดูดิครับเครื่องเงินของเราขาวจั๊วเลยครับ เห็นไหมครับขันใบนี้ขาวขึ้นเยอะแล้วครับ เดี๋ยวดูเครื่องเงินอีกต่อไปนะครับนี่ครับ เครื่องเงินอีกชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกระปุกดูครับขาวขึ้นเยอะเลยครับ ดูครับดูช้อนเงินนี่ครับขาวเงางามขึ้นอีกเยอะเลยครับ แต่เราจะต้องทำแบบนี้นะครับเฉพาะเครื่องเงินเท่านั้นนะครับถ้าเป็นอย่างอื่นไม่ได้ผลนะครับ เดี๋ยวผมจะล้างให้ดูอีกทีนึงครับ เราจะล้างด้วยน้ำยาล้างจานอีกทีนึงนะครับ เรากลับมาดูเครื่องเงินหลังจากที่เราทำการล้างเรียบร้อยแล้วครับ ดูนี่ครับ เครื่องเงินกลับมาขาวและเงางามอีกครั้งหนึ่งแล้วครับ ดูกระปุกนี่ครับ ขาวจั๊วเลยครับ เห็นไหมครับ ผิดจากตอนแรกเลยใช่ไหมครับ เครื่องเงินอันแรกนะครับดำมากเลยครับ แต่ตอนนี้ขาวมากแล้วครับ ช้อนเงางามมากเลยครับ วิธีนี้ใช้ล้างได้เฉพาะเครื่องเงินอย่างเดียวนะครับถ้าเป็นอย่างอื่นใช้ไม่ได้นะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ วิธีการล้างเครื่องเงิน ให้ขาวและกลับมาใช้งานได้อีกครั้ง แบบเงางามแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม เครื่องเงินจะเงางาม ล้างด้วยวิธีนี้เลยครับ